สำหรับวิธีการ Export ข้อมูลนะครับจาก dbeaver นะครับ ก็หลังจากที่เรา Query นะครับ เราจะต้องอ่าครับที่ เอส คิว แอล Editor นะครับ แล้วเราก็ new เอส คิว แอล script เข้ามานะฮะจากนั้นนะครับก็เราพิมพ์ Query ไปนะครับ ไม่ต้องใส่ limit นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมอลองใส่ limit ไปดูแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเรา run script นะครับ run ตัวนี้ปุ่มนี้นะครับ ตอนเรา run เนี่ยมันจะใส่ limit ให้เราอยู่แล้วนะครับ เป็นเป็น flex นะฮะ ซึ่งเราไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะพอเรา query เนี่ย ตรงนี้จะขึ้นดาวขึ้นโหลดข้อมูลครับว่ามันมีข้อมูลเท่าไหร่บ้างนะครับ ว่าว่าใช้เวลานานเท่าไหร่บ้าง อันนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ ตัว record เนี่ยก็จะขึ้นทางซ้ายนะครับ ส่วนตัวข้อมูลตรงนี้ก็จะขึ้นทางขวานะครับ แล้วก็มันจะขึ้นว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ อันนี้ สี่สิบแปด วินาทีนะครับ ส่วนตัวข้อมูลตรงนี้นะครับ วิธีการ Export ออกมาเป็น ซี เอส วี นะครับ ก็ไปที่ปุ่มเล็กๆปุ่มนี้ครับ Export Result นะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เลือกที่ ซี เอส วี หรือตามที่ต้องการนะครับ ทางผมเนี่ยต้องการเป็น ซี เอส วี เพื่อไปทำต่อนะครับอ่าทางฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะบอกว่า Export จากอะไรนะครับ กด next ครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ในที่นี้ผมไม่มีตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ กด next นะครับ จากนั้นนะฮะไฟล์นี้มันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับเราถ้าติ๊ก copy to clipboard เนี่ยเอาออกนะครับ เพราะว่าจำนวนข้อมูลเรามันเยอะ directory file นะครับ ก็ให้ไปอยู่ที่ตามนี้นะครับสี่สามไฟล์ใหม่ไม่เข้ารหัสตั้งชื่อนะครับ แล้วก็อันนี้เวลาที่ดึงออกมานะครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อนะครับเป็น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 โอเค ไอ พี ดี per ไอ พี ดี per per person per admit นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ open folder หลังจากที่ output สำเร็จนะครับ กด next ครับ นี่ก็จะบอกว่าให้เรา confirm นะครับว่าข้อมูลมาจากไหนนะครับ แหล่งข้อมูลไหนนะครับ ก็คือเรา select มานะครับแล้วก็เป้าหมายอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็เป้าหมายก็คือที่เราจะได้รับก็คือไฟล์ที่ชื่อนี้นี่นี่นะครับ กด start ครับ จากนั้นก็รอสักเล็กน้อยครับ ครับผมอ่าของผมนะครับ หน้าจอมันขึ้นเตือนแล้วครับว่ามีการ Export สำเร็จนะครับ ใช้เวลา สามนาที สิบเก้า วินาทีนะครับ จากนั้นก็เข้าไปดูที่โปรแกรมนะครับ ในหน้า Export ก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าข้อมูลได้ได้ถูก Export ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูข้อมูลกันสักเล็กน้อยนะครับ อ่านะครับ อันนี้ถ้าเปิดใน Excel ก็จะได้ปกตินะครับ โอเคครับผม